ตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อเพลาลอยของ Isuzu All New ครับ เสื้อเพลาตัวนี้แขนยาว 32 ครับ เสื้อเพลาดามบนดามล่างเป็นเสื้อเพลางานสร้างนะครับ ใส่กับ Isuzu All New ปี 2024 ครับ เสื้อเพลาหนาแข็งแรงนะครับ ดามบนดามล่าง มีเบรกมือนะครับ สายเบรกมือเข้าทางด้านนี้ มี ABS นะครับ ABS อยู่ตรงนี้นะฮะนี่ครับ ABS จะเข้าตรงนี้นะฮะนี่สาย ABS มีเบรกมือมี ABS ชิ้นนี้น่าจะส่งไปจังหวัดตากครับ โอ้โห สวยงาม ลูกค้าสั่งมาแล้วก็ส่งเอาไปให้ได้นะครับนะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนไม่สะดวกที่จะเดินทางมานะครับ เราก็สามารถส่งให้ได้นะครับ เป็นเสื้อเพลางานสร้างมีเบรกมือมี ABS ครับ แข็งแรง ทนทาน สร้างจากงานแอลนะครับ เสื้อเดิมชนเฟืองเดิมได้นะครับ ใส่ All New ปี 24 ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งให้นะครับ